ตามปกติพ่อแม่เนี่ยอยากกอดลูกอยู่แล้ว ถ้าลูกทำตัวให้น่ากอด เนี่ยนะจ๊ะ ได้กราบพ่อกราบแม่ทำความดีอย่างนี้เนี่ย อากาศผ่านไม่ได้เลยเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ถ้าสมมติว่า เด็กๆทุกคนซึ่งเป็นลูกของพ่อของแม่เนี่ยกราบพ่อแม่ก่อนไปโรงเรียน แล้วก็ก่อนนอนตั้งแต่เล็กๆอะไรมันจะเกิดขึ้น กับครอบครัว ซึ่งเป็นส่วนย่อยของสังคม ความผาสุกก็จะเกิดขึ้นเลย คือลูกยอมรับ คุณงามความดีและพระคุณของบิดามารดาอย่างนี้และมีคุณธรรมเบื้องต้นคือความอ่อนน้อมถ่อมตน ก้มกราบที่เท้าแม่เพราะเห็นคุณค่าของขอเท้าบิดามารดาอย่างนี้ ก่อนไปโรงเรียน ว่าหนูเนี่ย จะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย หนูขอสิ่งมีสิริมงคลจากเท้า พ่อเท้าแม่เนี่ย ได้ติดศีรษะติดมือติดเนื้อติดตัวติดใจ ใจจะได้ผ่องใสจะได้ไปเรียนหนังสือหนังหา ได้ดีจะได้เป็นคนเก่งและดี ก่อนนอนก็จะได้นอนหลับและฝันดี เห็นไหมจ๊ะเพราะคุณธรรมเกิดขึ้น แล้วก็จะมีอานิสงส์นะกราบเท้าพ่อแม่เนี่ย ลูก เวลา โตขึ้น ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่คนก็จะมีลูกอยู่ในโอวาทลูกหลานอยู่ในโอวาทบริวารก็อยู่ในโอวาท แล้วก็จะได้เกิดในตระกูลสูงด้วยเพราะความอ่อนน้อมถ่อมตน และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นไปในครอบครัว แต่คนจะสอนตรงนี้ได้ดีเนี่ย ดีกว่า พ่อแม่ เพราะเป็นคนที่อยู่ไกลคือคุณครู คุณครูเนี่ยจะสอนตรงนี้ได้ดี จะสอนได้ดีมากเลย เพราะว่า เป็นผู้ให้แสงสว่างอยู่แล้ว และก็เด็กพร้อมที่จะรับอยู่แล้ว เขาเกิดมาในโลกใบนี้ก็จะต้องมาเรียนรู้สังคมใหม่วัฒนธรรมใหม่และสิ่งที่ดีงามใหม่ ส่วนหนึ่งได้จากพ่อแม่ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องได้จากพ่อแม่ที่โรงเรียนคือครูบาอาจารย์นี่แหละ ตรงนี้ คุณครูจะสอนได้ดีมากเลย แล้วถ้าหากว่า คุณครูไม่มีอารมณ์นี่นะถ้าท่านผอ.กระพืออารมณ์นี่นะจ๊ะ ให้คุณครูทุกคนในโรงเรียนให้เห็นคุณค่า ของการกราบเท้าบิดามารดา ก่อนไปโรงเรียนแล้วก่อนนอนเนี่ย สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นอีกเยอะ ต้องให้ลูกรู้คุณบิดามารดาก่อน แล้วก็จะมีคุณธรรมในใจพอที่จะรองรับและมีดวงปัญญารู้คุณครูบาอาจารย์ด้วย เห็นไหมจ๊ะสิ่งดีๆมันจะไหลผ่านเลยเนี่ยจากท่านผอ.เนี่ยถึงคุณครูถึงนักเรียนแล้วก็ถึงบิดามารดาในครอบครัวนี่ไง หน่วยย่อยของสังคมจะเกิดสิ่งดีๆงามเกิดขึ้น เด็กจะอยู่ในโอวาทคุณครูก็ไม่ต้องแก่ลงไปทุกวันเพราะหน้าเหี่ยวหน้าย่น นี่น่าจะใสผ่องใสเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดกาล เราไม่ต้องดุต้องว่าเด็กๆเด็กมีคุณธรรมอยู่ในใจแล้วเนี่ยมันจะมีหิริมีโอตตัปปะ ละอายแต่ การทำบาปและเกรงกลัวต่อผลของบาป ว่ามันมีวิบากกรรม เฉพาะจะทำบาปทำกรรมอะไรมันละอายแบบคนอย่างเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีมันจะไปทำบาปทำกรรมได้อย่างไร นี่จะหิริ ก็เกิดขึ้นโอตตัปปะก็จะตามมา